คู่หูครับคู่หูทำอะไรครับ พามากินที่นี่ครับ พามากินข้างในนี่แหละครับ นี่ เหมียวครับเหมียวครับสวยๆสวยๆนู่นครับ อยู่นั่นครับ นะครับ สายชนน้อย อยู่ตรงนั้นครับ แม่สายชนน้อยครับ นี่ครับสายชนน้อย ครับ นี่ครับสุดหล่อครับ สุดหล่อของเรา สุดหล่อครับสุดหล่อ มากินข้างในนะครับแบบธรรมชาติครับ นี่ครับ ยายุงยาอะไรก็เยอะ นี่สุดหล่อครับสุดหล่อ สุดหล่อของเราครับ มาแล้วครับสุดหล่อ สุดหล่อสุดหล่อ สุดหล่อของเราครับ หญ้ารกๆนี่แหละครับนี่ สายชนใหญ่ครับสายชนใหญ่ เหมียวครับ ชอบกินมากครับใบกล้วย ใบกล้วยใบหญ้า กินมากเลย นี่ครับ นะครับสายชนน้อย นี่นะครับช่วยเป็นขวัญกำลังใจให้กับสายชนน้อยเจ้าสยามด้วยนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นผู้ติดตามกันเยอะๆนะครับ อย่าลืมนะครับ นี่ นี่ครับ สายชนน้อยอยู่กับแม่ นี่สายชนใหญ่ครับ นะครับ กินเลยครับ นี่น้องเหมียวครับ สุดหล่อสุดหล่อ นี่ครับ ผมน่ารักครับผมน่ารัก ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว นี่ก็พอแค่นี้ก่อนนะครับอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะครับ สวัสดีครับ